อ่าสวัสดีครับพบกับผม Island Max นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FarCry สี่ นะ FarCry สี่ FarCry สี่ ก็รูปมาประมาณนี้ ก็มันนะเกมนี้ มันมากเกมนี้ บอกไว้เลย เกมนี้มันมาก <laughs> เล่นแล้วติดเลย
พยายามเท่าไรก็ยังกลับ
เข้าไปเลยนะ
มาตรงที่เดิมไม่เคยไปไหนพ้น
อ๋อ
รู้แล้วว่าเลิกกันต้องอดทนเข้าใจว่ารักเธอมากแค่ไหนก็ตอนนี้
โอเค
ยังคิดถึงเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ
มันนานจัง มันนานจัง มันนานขนาดนี้เลย ผมจะไม่เริ่มต้นใหม่นะ ก็มาเล่นให้ดูว่ามันหนุกแค่ไหน เดี๋ยว ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะสอนโหลดแล้วกันนะคอมกากไปนิด <laughs> กำกำโอเคเข้าได้แล้ว ก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ตอนแรกอันนี้ อันนี้เล่นแล้ว เลือกปืนแป๊บ เอาปืน จะใช้ธนูนะ นี่ ปืนสั้น เอานี้ กระสุนซะหน่อย เสียตังค์หมดเนาะ เราไปลุยกัน ไปดู ป้าบ นี่คือฐานทัพนะ ฐานทัพของเราที่ยึดมา แล้วก็ไปเลย ยิงกัน
The following is an announcement from the Ministry of
นี่คือพวกเรา พวกเรา พวกเรา โอ้โห ชนกูเลยเหรอ มันโหดร้ายไปหรือเปล่า โหดร้ายไปหรือเปล่า ไอ้สัส ถ้าชนกูเหรอ ไป ตูม โจมตีสุนัข เลือดสาด เลือดสาด ติดลบเลยเหี้ย มีคนกลัว เล้ง ปล่อย แล้วไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนครับ โอ้ไม่โดน โอ้ช้าง ช้าง เราไปสายเถื่อนกัน บิน บินครับ ดู แค่นี้นะครับ ก็มาโชว์แค่นี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาเพื่อเป็นกำลังใจของการสอนโหลดนะเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดอีกครั้งหนึ่ง FarCry สี่